สวัสดีครับ เอ็ดดี้ปิยพงษ์หานศรี วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งใหม่ของวชิรพยาบาล นั่นก็คือ Vajira Place เป็นศูนย์อาหารที่ได้รับรองมาตรฐาน ความสะอาดและปลอดภัย และที่สำคัญครับ เป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดในโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ตามกันมาเลยครับ
Vajira Place เป็นแหล่งรวมความหลากหลายสำหรับผู้มาเยือน มีร้านสะดวกซื้อร้านอาหารมากมาย ทั้งคาว หวาน รวมไปจนถึงร้านของฝาก ครบครันในที่เดียว Vajira Place ถือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลสำหรับผู้ใช้บริการทุกท่าน ศูนย์อาหารแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณอาคารหอพักบุคลากรชั้น จี เปิดให้บริการทุกๆวันเลยครับ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับที่ศูนย์อาหารกินนี่ครับที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลแห่งนี้ครับผมได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เบื้องต้นว่าศูนย์อาหารกินนี่ของที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์อาหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยร้านอาหารมากมายเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญครับท่านที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ สามารถแลกนะครับเป็นคีย์การ์ดสำหรับใช้จ่ายภายในศูนย์อาหารกินนี่ได้ครบทุกร้านเลยนะครับ ท่านไหนที่สะดวกสแกนเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ศูนย์อาหารที่นี่นะครับก็ยินดีนะครับรับเป็น คิว อาร์ Code สแกนได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับที่นี่นะครับมีคีย์การ์ดสำหรับกินนี่ใช้บริการได้ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนร้านอาหารจะมีความน่าสนใจหลากหลายขนาดไหนตามผมกันมาเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งศูนย์อาหารที่ผมภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือศูนย์อาหารกินนี่ครับ ถือเป็นศูนย์อาหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สะอาด ได้รับรองมาตรฐาน สะดวกเมื่อใช้บริการผ่านเครดิตการ์ด ปลอดภัยไร้กังวล
ครับโอ้น่าทานมากๆเลยอ่ารับเป็นกะเพราหมูกรอบเป็นถาดหนึ่งหนึ่งชุดครับ ทานนี่เลย ครับ กลางครับเผ็ดกลางได้เลยครับ เพียงแค่คุณมีคีย์การ์ดใบเดียวนะครับ สามารถใช้ซื้ออาหารได้ทุกๆร้านในศูนย์อาหารกินนี่เลย เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาใช้บริการที่ศูนย์อาหารกินนี่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ศูนย์อาหารกินนี่ อยู่ใน Vajira Place ครับ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เป็นศูนย์อาหารแห่งใหม่ที่มีขนาดใหญ่มากๆ อย่างที่ผมได้บอกไป ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา โดยไม่มีวันหยุดราชการเลยครับ ทุกท่านที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ จะได้รับความสะดวกสบาย ปลอดภัย และมั่นใจไร้กังวลอย่างแน่นอนครับ หากท่านชื่นชอบ ถูกใจ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา และคอยติดตามชมพวกเราต่อไป ขอบคุณครับ